มาดูครับผม น้องสราวุธครับ ได้ร่วมงานกับ น้องสราวุธครับ จอมแหครับผม สวยงามมากๆเลยครับจอมแหครับ นี่ ครับจอมแหสาย PE นะครับ อันนี้จะเป็น PE 4เซน18เสานะครับ18เสานะครับ PE 6เซน15เสานะครับ PE 8เซน18เสานะครับ6เซน18เสา4เซน18เสาสวยงามมากๆครับขอบคุณที่ได้ร่วมงานกันนะครับคุณสราวุธ